ดูอีกทีนะท่านผู้ชมฮะ
ดูนะ
เดี๋ยวประตูจะเปิดนะฮะประตูเปิด
เปิดตัวปวดปุ๊บ
ก็คือมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาเปิดที่กั้น จดบันทึก เหมือนกับซักประวัติ แล้วก็ชี้ไปทางนู้นไป แล้วก็ไปนั่งรถเข็น แต่เราที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เนี่ยมันไม่มีใคร
อืม
ไม่มีใครนี่ในโรงพยาบาลนะฮะ
อืม
ตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้เขาบอกว่า คืนนั้นเนี่ยประมาณ 3:30 น.มีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่ง มาที่โรงพยาบาลเพื่อขอพบแพทย์นะวันนั้น 11 พฤศจิกายน แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ มาขอพบแพทย์ แต่หลายชั่วโมงต่อมาสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้ออกจากห้องทำงานของหมอ ก็เลยไปแจ้งให้หมอทราบพร้อมกับสอบถามเกี่ยวกับว่าเมื่อสักครู่นี้มีหญิงชราเข้ามาในห้องหรือเปล่า แต่หมอแล้วก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆบอกว่า ไหนไม่เห็นมีใครมาหาหมอสักคน นี่นะฮะ รปภ.คนนี้ก็เลยเอารายละเอียดของผู้หญิงคนนั้น ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ นะฮะ ปรากฏว่า พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าไหนรปภ.คุณจดชื่อ ประวัติของผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่ามาหาหมอเนี่ยไหนดูซิว่าเขาชื่ออะไร ปรากฏว่า ชื่อที่รปภ.คนนี้จดไปเนี่ยนะฮะ เขาตายไปแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้
อ้าว
นึกออกไหมฮะ ในภาพเนี่ยมันเหมือนกับรปภ.กำลังคุยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าไปหาหมอ
เออ
แต่เอ๊ะ ไปหาหลายชั่วโมงแล้วทำไมไม่เห็นออกมาจากห้องหมอไม่เห็นผู้หญิงคนนี้เดินกลับออกมาเลย